สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแท็กเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้ร้านพูนเสมอแท็กเตอร์สาขาระยองมี L4018 SP ใหม่ปีมากๆ เข้าใหม่รถใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถคันนี้เลยค่ะ สวยมากๆค่ะ L4018 SP ทำงานเพียงแค่ 300 ชั่วโมงนะคะ รถคันนี้ปี 66 ประกันยังเหลือนะคะ ประกันใหม่รถใหม่ยังเหลือนะคะ ราคาของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผาน4ผานใหม่มาก ๆ เลย เรามาเริ่มดูกันที่ตัวผานใบดันนี้เนี่ยนะคะ สียังติดอยู่เลยค่ะลูกค้า นี่เลย ใครนะคะที่กำลังมองหารถใหม่ปี สภาพสวยแบบนี้ สภาพป้ายแดงแบบนี้กุ้งบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะ ไปพร้อมกับกาดเหล็กหน้าแบบนี้ด้วย สภาพยางนี่เลยนะคะ รถคันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แค่ล้างอย่างเดียวนะคะ สีน็อตล้อสีเดิมรอยมาร์กยังอยู่ ยางพูดเลยว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ลูกค้า สีตัวรถสวยงามมากๆค่ะ ลูกค้า นี่เลยนะคะ รอยมาร์กอยู่ทุกจุดนะคะรั่วซึมตอนนี้ยังไม่เจอนะคะ รถเพิ่งเข้ามาเลยค่ะ ล้างนะคะ เพิ่งล้างอย่างเดียว ซีลล้อหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนทุกจุดยังไม่เคยทำอะไรเลยค่ะ ลูกค้า ดูสีใบตัวคานล่าง สีสวยงามนะคะ สีสวยงามจริง ๆ ค่ะน็อตมีทุกจุดจริง ๆ ค่ะ นี่เลยไล่ไปดูห้องผู้โดยสารนะคะนี่สภาพห้องผู้โดยสาร สีตรงนี้ก็ยังไม่มีรอยถลอกนิดหน่อยค่ะ ลูกค้า สีไม่ได้ทำเลยสวยมากๆ 300 กว่าชั่วโมงเท่านั้น รถปี 66 นะคะ เล่มพร้อมนะคะ 323 ชั่วโมง เล่มพร้อมคันนี้สวยมากๆเลยค่ะ 419,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ รถสวยแบบนี้นะคะ หากใครที่กำลังมองหารถ ใหม่กำลังดูรถใหม่อยู่กุ้งบอกเลยว่า มาซื้อรถคันนี้เถอะค่ะ ประหยัดไปกว่าเกือบ 200,000 เลยค่ะ ลูกค้า นี่เลยนะคะ ยาง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 99%เลยกุ้งให้นี่ยังไม่ได้เช็ดนะคะ ล้างอย่างเดียวแล้วก็มารีวิว สภาพท้ายรถนะคะ ซีลล้อหลังก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ลูกค้า ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดทุกอย่างเดิมๆทุกจุดน็อตไม่เคยขันเลย ดูลูกค้าสภาพสวยแบบนี้ไปแบบนี้นะคะ 419,000 บาท สวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้า 300 กว่าชั่วโมง รถนะคะของชัยภูมินะคะ ไปพร้อมกับใบดันและผาน4สภาพสวยมาก สภาพใหม่มากนะคะ นี่เลยดูป้ายเวทยังอยู่เลยค่ะ ลูกค้า สวยจริงๆค่ะ คันนี้กุ้งแนะนำเลยหากลูกค้าสนใจ 063 453 9224 นะคะ ลูกค้าใหม่ทุกจุด นี่เลย แอดไลน์มานะคะ ดูรูปภาพเพิ่มเติม หากลูกค้าไม่สะดวกเดินทาง สามารถจับจองออนไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ add ไลน์วิดีโอคอลก่อนโอนจองมัดจำนะคะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะคะ ลูกค้ารถสวยมากลูกค้านี่เลย หากลูกค้าสนใจเน้นย้ำเบอร์โทรกุ้งกันอีกครั้งหนึ่ง 063-453-9224 สำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ